จอน โอเค อันนี้เทพื้นนะครับ นะ เทพื้นกัน ข้างบนนี้มีคนเข้าไปช่วยข้างบนแล้วใช่ไหม เทพื้นนะครับ อยู่ข้างบนอีกคนนะ ไอ้ป้านะ กำลังเวียงไปอยู่นะครับตอนนี้ เทพื้นครับเทพื้นบน เทพื้น เทพื้นน่าจะไม่ช้าอะไรอ่ะ นี่ก็เป็นถนนนะครับถนน ตอนนี้ก็ ยังไม่เสร็จนะครับ มี2เลนนะครับเดี๋ยว เทพื้น ฐานปูเสร็จเดี๋ยวก็มาไล่เทถนนต่อ นะ อันนี้ ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเคลียร์เหล็กเคลียร์อะไรต่างๆวางไว้ก็จะเทพื้นต่อนะครับ เทหมดแหละนะครับง่ายๆครับ อะไรที่ มันเฉยๆแฉะมันก็จะไม่แฉะแล้วอ่ะนะสวยครับ พื้นเทแล้วก็สวยสดงดงาม นะ อันนี้ ดูนะครับ เทแต่เช้าเลยนะครับ ฮะ นี่ก็ อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวปูนกำลังลงครับอันนี้ใช้เครนใช้รถเครนเลยนะครับใช้รถเครน ยกนะครับนะเพราะว่ามันสูงครับ ต้องใช้เครนอยู่แล้วอ่ะนะ ดู นี่มา ออกมาแล้วครับ ขึ้นมาจากบนฟ้าเลยนะครับวันนี้ เคน ต่อยอด ขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ ช่วยเทปูนนะครับวันนี้เทปูนกันนะครับเคนก็ เอาเคนเอามานะครับอันนี้ก็คือถนนนะครับถนนเราก็ เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะครับนะถนนหนทางอะไรต่างๆนะครับ ทำทุกวันแหละนะครับไม่ได้หยุดเลยแต่ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับเอาง่ายๆนะ ทำทุกวันนะครับไม่ค่อยได้หยุดนะ เราไปดูตรงนู้นดีกว่ามุมนู้นนะครับ เราไปดูมุมนู้นดีกว่านะ โอเค ไปดูมุมนู้น ครับ นี่ก็ข้างบนก็ไอ้นี่กันนะครับขึ้นไปด้านบน นะ พรุ่งนี้รับสิทธิ์นะครับมาได้เลยนะครับ เราไม่ต้องจองคิวนะครับ นี่ลกนิดนึง เขาเหวี่ยงข้ามตรงนี้เลยนะ ด้านบนไอ้มี่ทำเพี้ยอะไรเนี่ยมึง อันนี้ก็ กวาดกันอยู่ครับกวาดลาน แต่ละคนก็กวาดลานมีงานกันอยู่นะครับอันนี้ นะอ้าว นี่นะ ข้างบนก็ เทขึ้นไปครับด้านบน นะ ก็หลายบาทแล้วครับง่ายๆที่ทำอยู่นะครับรวมๆสร้างที่นี่นะครับ เยอะแล้วนะครับทั้งปูนทั้งแรงต่างนะครับทั้งฐานนะ เยอะครับ ดูไม้ดูแรงต่างนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณงานปีได้เห็นแน่นอนครับได้เสร็จแน่นอนนะครับ องค์ปู่ขึ้นนะครับ ทั้งถนนหนทางแล้วก็ องค์ปู่นะครับก็ได้ขึ้นเร็วๆนี้ครับผมว่าเดือนนี้จบเดือนนี้ครับองค์ปู่ได้ขึ้นแล้วนะครับ นะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้ยุคสร้างครับยุคสร้าง นั้นก็ทำความสะอาดอยู่นะครับใบไม้เพียบเลยครับตอนนี้ นะ ก็เตรียมรอรับสิทธิ์พรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ขนปูนกันอยู่ครับนะครับผมหลบร้อนครับไม่ใช่อะไร นะ เทพื้นน่าจะไม่ยากครับตอนนี้เทพื้นกันแล้วนะครับ แต่ละคนนะครับ เคนก็ส่วนเคน แบ่งงานกันอยู่นะครับข้างบนก็เทพื้นไม่ยากครับโอเคนะครับ